เอาได้ว่าอันเนี้ยอย่างเนี้ย ฮะ จังไดฮะจังไดดี ฮะ เอาบ่ อย่างเอา อะโด <laughs> ด้วงทุกคน <laughs> เอาให้หมาไม่เอานะคะปิดไว้ปิดไว้ครับปิดไว้ <laughs> เขาคนอยู่ในนี้เหรอเอาเอาจมูกดัน <laughs> ตายแล้วมั้ง เอา <laughs> ปิดถมอีก เอาจมูกดันกลับไว้เอาทุกคนเยอะเลยเนี่ยมาดู ถม ถมไว้ทำไมอะสาว กินไม่ได้ครับ กินไม่ได้เหม็นเหม็นหนอมาดูมาดูเนี่ยมีอีกมีอีก มาดูมาดูนี่ นี่นี่ ไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาหาให้ดู นี่มี เป็นกองเห็ดฟางเก่านะคะทุกคนแล้วแบบว่า มีด้วงเขามาอาศัย เดี๋ยวเอามาให้หมาดูก่อนจะว่ายังไงนี่ เอาอีกเอาบ่เอาบ่อันนี้เอาบ่ อือฮึเป็นยังไง เขา <laughs> เอาจมูกดันเอา เอา มันกัดเอาเด้อมันกัดเอาเด้อ ผมเต็มเลยเนี่ยไปดูที่ไปดูที่ไปดูนิ้ว